สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Moon Mirror Tarot เช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาทำการ random นะคะ อ่านตามหน้าไพ่ที่เปิดได้เลยนะคะ พลังงานเป็นการ random นะคะ อาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนนะคะ แต่ถ้าคุณมาเจอคลิปนี้สามารถฟังเป็นแนวทางได้นะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ขอขอบคุณทุกคนที่กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้นะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์น่ารักน่ารักเลยนะคะ แล้วก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างมากเลยนะคะ ที่กด Super Thanks เข้ามาเป็นกำลังใจให้นะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ หัวข้อของเราในวันนี้นะคะ จุดเด่นของคุณที่ สยบเขาอยู่หมัดเลยนะคะ อะไรจะเกิดขึ้นเขาก็จะเลือกคุณนะคะ จะเป็นอะไรเราจะใช้ไพ่สำรับนี้ในการสื่อพลังงานของคุณและเขานะคะ วันนี้เราจะดูพลังงานของเขาแล้วก็เข้าหัวข้อกันเลยนะคะ ขอดูพลังงานของเขาสัก5ใบนะคะ ช่วงนี้เขาเป็นเช่นไรบ้างนะคะ เด็กถือถ้วย Strength นะคะ อัศวินไม้นะคะ8ถ้วย แล้วก็8ไม้นะคะ ตัวเขาคนนี้มีอายุที่น้อยกว่าคุณนะคะ ชัดเจนเลยนะคะ ด้วยเด็กถือถ้วยนะคะ มีความรู้สึกดีๆให้คุณนะคะ มีความจริงใจนะคะ เขาในช่วงนี้ เป็นยังไงเหรอคะ เขาคิดถึงคุณนะคะ ตามหน้าไพ่คิดถึงมากด้วยนะคะ คือ คิดถึงความอ่อนไหวกับคุณนะคะ อยากมาหาแล้วก็ คือมีความแบบว่าเกรงใจ มีการควบคุมใจตัวเองอยู่นะคะ เพราะว่าเขายังไม่ได้มั่นใจในตัวเองนะคะ เป็นเพราะว่าตัวเขาน่ะมีอายุที่น้อยกว่าคุณนะคะ มีความเขินๆขี้อายอยู่นะคะ ก็เลยไม่กล้าเข้าหาคุณนะคะ ไม่กล้าที่จะเริ่มก่อนนั่นเองนะคะ เขานะคะเป็นคนที่อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงนะคะ ยังมีความใจร้อนอยู่นะคะ เขารู้ตัวด้วยนะคะว่าตัวคุณอะ คือมีความเป็นผู้ใหญ่กว่าเขานะคะ มีความที่แบบว่าโตกว่าเขา มีความเข้าใจหรือวุฒิภาวะที่มากกว่าเขานะคะ ก็เลยทำให้เขาน่ะยิ่งเกรงใจนะคะ แล้วก็ไม่มั่นใจมากกว่าเดิมขึ้นไปอีกนะคะ เขาเป็นคนที่รักใครรักจริงนะคะ แล้วก็รักลึกซึ้งมากๆนะคะ แต่ความรู้สึก ที่เขาฝืนๆไว้ในตอนนี้นะคะ ฝืนแบบว่าไม่ให้รู้สึกกับคุณเนี่ยกำลังจะแตกนะคะ คือเหมือนเขาเรียกว่าอะไร คือเก็บความรู้สึกไม่ไหวแล้วนะคะ เพราะว่าคิดถึงคุณมากๆนะคะ คือตามหน้าไพ่เขาคิดถึงคุณมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ แล้วก็กลัวว่าถ้าช้านะคะ เขาจะสูญเสียคุณไปนะคะ เขาอยากสื่อสาร อยากติดต่อเข้ามาหาคุณแบบรวดเร็วแล้วก็แรงนะคะ อยากทัก อยากโทร อยากเจอ อยากคุยให้ชัดเจนนะคะ มีความแบบว่ารีบร้อนมากๆนะคะ ด้วย8ไม้นะคะ แล้วก็อัศวินไม้อีกนะคะ มีความ คือมีความคิดถึงที่มากแบบทนไม่ไหวนะคะ เขาจะทักมาหาคุณเร็วๆนี้นะคะ ตามหน้าไพ่นะคะ เพราะว่าทนความคิดถึงที่มากไม่ไหวนั่นเองนะคะ ก็เป็น energy ของเขาในตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราเข้าคำถามเลยนะคะ จุดเด่นของคุณที่สยบเขาอยู่หมัดนะคะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นยังไงเขาก็เลือกคุณเนี่ยเป็นอะไรนะคะ วันนี้จะถามไพ่กันนะคะ ขอสัก10ใบนะคะ King of Wands นะคะ3ดาบนะคะ8ดาบ2ไม้นะคะ5เหรียญ5ดาบ The Sun นะคะ King of Swords นะคะ Ten of Swords ไพ่ดาบเยอะจัง Two of Swords อีก ใต้สำรับนะคะ คุณได้ The World นะคะ Seven of Cups Hierophant นะคะ วันนี้ขอใต้สำรับ3ใบนะคะ ถ้าราศีของคุณนะคะ มีธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะธาตุไฟเมษสิงห์ธนูธาตุดินกันพฤษภมังกรนะคะ เด่นเลยนะคะ ถ้าราศีของคุณนะคะ จะเป็นชาวเมถุนตุลกุมนะคะ ชัดเจนมากๆเลยนะคะ ถามว่าอะไรที่คุณสยบเขาอยู่หมัดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเขาก็จะเลือกคุณเสมอนะคะ เริ่มจากนะคะ ราชาไม้แล้วก็เดอะซันนะคะ ความมีเสน่ห์นะคะ แบบที่ไม่ต้องพยายามเลยนะคะ เวลาอยู่ใกล้เนี่ยเขารู้สึกดึงดูดกับคุณมากๆนะคะ ดึงดูดแบบรู้สึกอบอุ่นนะคะ คุณน่ะน่าเข้าใกล้มากๆนะคะสำหรับเขาเหมือนออร่าของคุณน่ะทำให้เวลาเขามองแล้วน่ะเขารู้สึกแพ้ทางตลอดเลยนะคะ แพ้ทางทุกทีเลยนะคะ ต่อให้เขาเป็นคนที่ขี้เก๊กแค่ไหนนะคะ คุณก็ทำให้เขาอ่อนลงได้หมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบุคลิกท่าทางของคุณก็ตามนะคะ คุณทำให้เขาละลายมากๆเลยนะคะ ตามหน้าไพ่คุณทำให้เขารู้สึกว่าคนนี้แหละที่ใจอ่ะมันเลือกของมันเองนะคะ ใจเขาน่ะเลือกคุณอัตโนมัติเลยนะคะ แล้วเสน่ห์ของคุณแค่นั้นยังไม่พอนะคะ คุณยังมีความเข้มแข็งนะคะ เขามองว่าคุณเป็นคนที่มีวุฒิภาวะ คือมีภาวะผู้นำที่มากนะคะ แบบที่คอยให้คำแนะนำเขานะคะ ด้วยราชาไม้กับราชาเหรียญนะคะ คือตัวเขาน่ะเหมือนได้คุณน่ะมาเป็นที่พึ่งทางใจในเวลาที่เขาอ่อนแอนะคะ เขารู้สึกว่าคุณโตกว่านะคะ แล้วก็มีความมั่นคงกว่านะคะ แล้วก็นี่ก็คือเป็นเหตุผลที่เขาอ่ะจะห่างหายไปไหนก็ตามนะคะ เขาก็ยังกลับมาหาคุณเสมอนะคะ คุณมีพลังของการเยียวยารักษาแผลในใจของเขานะคะ เขาเคยเจ็บมามากผิดหวังมาหนักนะคะ แต่เวลาที่คิดถึงที่พักใจหรือความสบายใจเนี่ย เขาจะนึกถึงคุณเป็นคนแรกเลยนะคะ คุณมีความเข้าใจ นะคะ มีความเข้าใจเขามีความอบอุ่น คือเขารู้สึกว่าคุณเข้าใจส่วนที่เจ็บที่สุดในใจของเขานะคะสำหรับเขาแล้วนะคุณคือคนเดียวที่เข้าถึงแผลใจเขาได้นั่นเองนะคะ คุณเห็นตัวตนที่แท้จริงของเขาแบบว่า แม้ตอนที่เขาน่ะไม่โอเคที่สุดหรือไม่โอเคแบบสุดๆเนี่ย คุณก็เข้าถึงเขาได้นั่นเองนะคะ ด้วย5เหรียญกับ8ดาบนะคะ คุณไม่ได้รักแค่ในตอนที่เขาแบบรู้สึกดีหรือว่าดูดีนะคะ แต่คุณรักเขาแม้ตอนที่เขาน่ะเปราะบางหรือรู้สึกอ่อนแอ หรือแม้แต่ตอนที่เขารู้สึกด้อยค่าตัวเอง คุณก็ยังมีความจริงใจ ก็ยังมีความรักที่มอบให้เขานั่นเองนะคะเขารู้สึกแบบนี้เลยนะคะ ตัวเขาคิดว่าคุณน่ะมองทะลุความไม่มั่นอกไม่มั่นใจของเขานะคะ และเขารู้สึกว่า คุณเข้าถึงใจเขาได้จริงๆนะคะ เป็นเสน่ห์ที่คุณมี และตัวเขาก็หาจากใครไม่ได้นะคะ ความแบบว่ามีเสน่ห์ของคุณในจุดๆนี้นะคะ และที่สำคัญนะคะ คุณทำให้เขาโตขึ้นนะคะ ด้วย2ไม้แล้วก็ The World นะคะ The World ใต้สำรับนะคะ 2ไม้ The World นะคะ คุณเข้ามาทำให้เขารู้สึกเติบโตขึ้นนะคะ แล้วก็รู้สึกที่อยากจะ วางแผนชีวิตตัวเองให้มั่นคงมากขึ้นแล้วก็ดีขึ้นนะคะ คือทำให้เขามองไปไกลถึงอนาคตนะคะ แล้วก็อยากมีอนาคตร่วมกันกับใครสักคนหนึ่งนะคะ และคนคนนั้นก็คือคุณด้วยนะคะ ตัวไพ่ The World นะคะ ไพ่ The World เนี่ย คุณคือคนที่เข้ามาเติมเต็มเขาในแบบที่ไม่มีใครทำได้นะคะ ตามหน้าไพ่นะคะ ทุกคนคือไพ่ดีมาก นะคะ เขามองคุณดีมากๆ คุณชนะขาดลอยนะคะ แล้วก็ชัดเจนมากๆว่าคุณคือความจริงใจท่ามกลางตัวเลือกของเขาที่มีเข้ามานะคะ ด้วย7ถ้วยนะคะ คือถึงแม้ว่าเขาจะเคยมีตัวเลือก มีคนคุยหรือมีความสับสนก่อนหน้านี้นะคะ แต่คุณคือตัวจริงนะคะ เป็นคนที่เขาเลือกในใจชัดเจนเลยนะคะ คุณตัดความพร่ามัวของเขาออกไปได้นะคะ คือเมื่อมีคุณเข้ามาแล้วเนี่ย ตัวเลือกหรือคนคุยเนี่ยไม่ได้สำคัญกับเขาเลยนะคะ คือคุณน่ะคือคนที่เขาเลือก นะคะ คุณเป็นความชัดเจนนะคะ คุณคือความรักที่เขาน่ะเคารพนะคะ ไม่ใช่แค่หลงด้วยนะคะ ด้วยไฮโดรเฟนแต่มีทั้งความจริงใจแล้วก็ความจริงจังนะคะ เขามองคุณเป็นรักที่มีความหมายต่อเขามากๆเลยนะคะ เป็นรักที่จริงใจ รักที่ควรดูแลนะคะ เป็นรักที่แบบว่าน่าภูมิอกภูมิใจมากๆสำหรับเขานะคะ และเขารู้สึกรัก คือมีความพิเศษแล้วก็มีความรับผิดชอบต่อกันและกันนั่นเองนะคะ ในความรู้สึกของเขานะคะ ในใจเขาน่ะคุณไม่ใช่แค่ความสัมพันธ์ที่จะเข้ามาเล่นๆเลยนะคะ คุณทำให้เขามีความรู้สึกที่มั่นคงขึ้นทางอารมณ์นะคะ แล้วก็เขารู้สึกปลอดภัยตั้งแต่ได้รู้จักคุณนะคะ รู้สึกปลอดภัยทางใจนะคะ คุณเป็นคนเดียวที่เข้ามาเติมเต็มชีวิตเขานะคะ แล้วบอกเลยนะคะว่า The Sun แล้วก็ The World เนี่ย ไพ่สองใบนี้ขึ้นมาไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะ หมายถึงอะไร หมายถึงว่า ไพ่สองใบนี้เวลาเขาขึ้นมาพร้อมกันนะคะ มันคือคำตอบว่าถ้าให้เลือกใครสักคนเนี่ย เขาจะเลือกคุณเสมอนะคะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม เขาจะเลือกคุณนะคะ ไม่ว่าตอนนี้อุปสรรคของคุณและเขาจะเป็นยังไงนะคะ บอกเลยว่าตามหน้าไพ่เขายังไงเขาก็เลือกคุณค่ะ เพราะไพ่สองใบนี้เลยนะคะ The World แล้วก็ The Sun นะคะ แล้วที่สำคัญนะคะ หัวใจเขานะ่ะลึกสุดใจของเขาเลยนะคะ คุณคือคนที่เขามองว่าเป็นคู่ชีวิตนะคะ คือมองว่าเป็นคนที่ใช่มองว่าคุณเป็นโลกทั้งใบที่เขาไม่อยากจะเสียไปนั่นเองนะคะ ก็จบการอ่านไพ่แล้วนะคะ จุดเด่นอะไรในตัวคุณที่สยบเขาอยู่หมัดเลยนะคะ ความจริงใจทั้งหมดทั้งปวงที่อ่านมานะคะไพ่ดีมากๆยินดีด้วยนะคะ ทุกคนนะคะ ก็ขอให้ทุกคนรับแต่พลังงานที่ดีๆไปนะคะ พลังงานไหนที่ไม่ดีก็ขอให้ทิ้งไว้นะคะ ขอบคุณที่รับชมรับฟังมากๆเลยนะคะ เจอกันใหม่ในหัวข้อหน้าคลิปหน้านะคะ ขอให้มีความสุขสุขภาพแข็งแรงในทุกๆวันนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ